สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บมีเมนูหมูปิ้งนมสดมาแชร์เพื่อนๆค่ะ สูตรนี้นะคะ หอมนุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ จิ๊บทำกินเป็นประจำเลยนะคะ คือทำกินเองเนี่ยได้กินแบบจุใจเลยนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะหรือจะกินกับน้ำจิ้มแจ่วด้วยก็ได้ค่ะ แต่สูตรนี้นะกินกับข้าวเหนียวเฉยก็อร่อยแล้วค่ะ ทำกินเองอร่อยจริงๆนะคะ ซื้อกินก็อร่อยค่ะ แต่ว่าได้น้อยแล้วก็แพงด้วยค่ะเพื่อนๆ ยังไงเราลองมาทำกินดูนะคะ อร่อยไม่แพ้ที่ร้านเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จิ๊บจะใช้สันคอหมูนะคะ หกร้อยกรัมค่ะ นำมาหั่นค่ะ จะเห็นว่าหมูของจิ๊บจะเป็นแผ่นเนาะ เพราะว่าตอนแรกจิ๊บตั้งใจจะทำสเต็กกินเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนใจมาทำแบบหมูปิ้งดีกว่าก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พอดีคำพอที่จะเสียบไม้ได้ค่ะ นี่ค่ะ จิ๊บก็หั่นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ก็หั่นไปจนหมดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาตำสามเกลอกันค่ะ รากผักชีสามราก ซอยหรือตัดลงไปก็ได้ค่ะ จิ๊บมีกรรไกรอยู่ใกล้ๆก็เลยตัดเอาค่ะ ตัดลงไปในครกเลยค่ะ พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใช้เป็นพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นพริกไทยแรงก็ลดลงนิดนึงได้ค่ะทีนี้ก็ตำพอให้เขาละเอียดค่ะ ต่อไปใส่กระเทียม จิ๊บใส่กระเทียมจีนนะคะ แปดกลีบค่ะ กลีบไม่ใหญ่มากนะคะ ถ้าใครของใครกลีบใหญ่ๆก็ลดลงเหลือ สี่ห้ากลีบค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีเนื้อหมู นมสด ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลปี๊บ เนยละลาย และสามเกลอที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะ เรามาหมักกันเลยนะคะ สันคอหมู หกร้อยกรัม สามเกลอที่เราตำไว้เมื่อกี้ค่ะใส่ลงไปเลย นมสดหรือนมข้นจืดก็ได้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ทีนี้ก็นวดให้หมูดูดนมเข้าไปนะคะ ให้ให้เข้าเนื้อค่ะ จะเห็นได้ว่าปริมาณของนมจะแห้งลงนะคะ ปรุงรสต่อด้วยผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บ ห้าสิบห้า กรัม เนยจืดละลาย หกสิบ กรัม เนยจะเพิ่มความหอมมากๆเลยนะคะ ซอสถั่วเหลืองฝาเขียว หนึ่งช้อน ซอสหอยนางรม สองช้อนค่ะ ก็คืออย่าให้เต็มจนล้นนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม ทีนี้ก็นวดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ยิ่งนวดเยอะยิ่งเข้าเนื้อดีนะคะ พอเข้าเนื้อดีแล้วนะคะ จิ๊บจะใส่ซีอิ๊วดำประมาณเศษหนึ่งส่วนสามช้อนนะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราจะใส่เพื่อให้สีของเขาเหลืองสวยนะคะ สีเข้มขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ จิ๊บจะแรปปิดนะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย หนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่อยจะนำมาเสียบไม้แล้วก็ปิ้งกันนะคะ ส่วนจิ๊บก็แช่ไว้หลายชั่วโมงเลยค่ะ ทำตอนดึกๆนะคะ จิ๊บจะเอามาปิ้งกินตอนเช้าค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเตรียมเตาปิ้งค่ะ ไม้เสียบนะคะ เอาแช่น้ำไว้ประมาณสิบนาที ให้ไม้เขาดูดน้ำเข้าไปนะคะ ไม้จะได้ไม่มาดูดน้ำจากเนื้อหมูของเรา เนื้อหมูของเราจะได้ไม่แห้งไม่ด้านนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เสียบไม้ค่ะ เสียบหมูนะคะ ใส่ไม้ค่ะ ก็ถ้าเขายาวเกินไปนะคะ เราก็พับเสียบลงไปในไม้ค่ะ อย่าเสียบหนาเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้เขาปิ้งสุกยากค่ะ พอเสียบแล้วก็พักไว้นะคะ ค่ะ พอเสียบเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาปิ้งบนเตาได้เลยค่ะ จิ๊บใช้ไฟมันมีห้าเบอร์นะคะ เตา จิ๊บใช้เบอร์สี่ค่ะ เริ่มเหลืองเราก็กลับด้านเลยนะคะ เราจะกลับด้านประมาณ สามถึงสี่ รอบค่ะ หรือก็ปิ้งไปจนเหลืองจนสุกดีนั่นเองนะคะ ส่วนที่ไหม้นะคะ หรือส่วนที่ดำๆอ่ะ ก็ใช้กรรไกรตัดออกนะคะ จิ๊บก็ย่างไปตัดไปค่ะ นี่ค่ะ จิ๊บก็ปิ้งจะสุกแล้วนะคะ จิ๊บก็พอแล้วค่ะ เหลืองดีแล้วค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ จัดเสิร์ฟร้อนๆเลยนะคะ จะได้นุ่มๆอร่อยค่ะ เพราะถ้าเขาเย็นนะคะ เขาก็จะแบบความนุ่มเขาก็จะหายไปเนาะ แต่จิ๊บใช้สันคอหมูนะ เขายังไงเขาก็ยังนุ่มกว่าส่วนอื่นที่เป็นเนื้อแดงอะไรแบบนี้ค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำกันดูเด้อ แซ่บค่ะ สูตรนี้ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ